ช่วงเดือนกว่าที่ผ่านมาให้เราเดินทางบอกเลยว่าเหมือนร่างกายเราค่อยๆพังลงไปเรื่อยๆอะส่วนหนึ่งก็คือแก่ส่วนที่สองคือกินอะไรบ้างก็ไม่รู้ครบบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ ปีนี้เขาก็ออก product ใหม่มาชื่อว่า CARE persona เป็นการออกแบบวิตามินเฉพาะบุคคลเพื่อใช้ป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆด้านสุขภาพ พอเราเห็นอันนี้ปุ๊บเราก็เลยรีบบุกเข้าไปเลย ไปโหลดแอป CARE persona มา แล้วก็ไปกดเลือกแพ็ค Care Go ซึ่งมีตั้งแต่ หนึ่ง เดือนจนถึง สาม เดือนนะคะ พอกดเข้าไปปุ๊บเราก็ได้ปรึกษาแพทย์ทำแบบสอบถาม แล้วเขาก็จะออกแบบเป็นวิตามินมาให้เราเลย โดยมันก็จะออกมาเป็นกล่องแบบนี้นะคะ มันมาเป็นซองทุกคนดูดิแล้วแต่ละซองนะก็จะแบ่งไปเลยเช้ากับเย็นนะ แกะซองปุ๊บกินได้เลยสะดวกมากๆ แล้วก็พกติดตัวได้ง่ายมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเดินทางอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องมานั่งพกเป็นกระปุกกระปุก ไม่รู้กินครบกินไม่ครบยังไงนะคะ แต่ละซองเห็นไหมมันก็จะวิตามินหน้าตาไม่เหมือนกันค่ะ กินมาแล้วประมาณนี้วันที่ห้าแหละ ก็รู้สึกว่าร่างกายมันค่อยๆถูกซ่อมแซม รู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆ แบบเช้าเห็นไหมคะ day five แกะปึ๊บ เทปั๊บ กินได้เลยนี่ อันนี้ตอนเย็น พกติดตัว ใจประทับใจมากๆเลย ไป เราไป ตื่นเต้น